สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ้มปุ้ยสไตล์กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวการประกาศรายชื่อของนักวอลเลย์บอลสาวไทย ที่จะไปแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ซึ่งทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะคะ โดยมีรายชื่อดังนี้ หนึ่ง ปิยนุชแป้นน้อย สอง ณัฐพรสนิทกลาง สาม พรพันธ์เกิดปราด สี่ ณัฐนิชาใจแสน ห้า ทัดดาวนึกแจ้ง หก หัตถยาบำรุงสุข เจ็ด วัชริยานวลแจ่ม แปด ทิชากรบุญเลิศ เก้า อัชราพรคงยศ สิบ ชัชชุอรโมกศรี สิบเอ็ด พิมพิชยากกลำ สิบสอง ศศิภาพรจันทวิสูตร สิบสาม ธนัชชาสุขสด สิบสี่ คัทรีปิ่นสุวรรณ ทีมสาวไทยจะออกเดินทางวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า โดยเที่ยวบิน บี อาร์ ศูนย์เจ็ดห้า สายการบิน อี วี เอ Airlines ออกจากไทย สิบสองนาฬิกาสามสิบ ถึงอัมสเตอร์ดัม สิบเก้าจุดสามห้า นาฬิกา เวลาท้องถิ่น การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกห้า ซึ่งทีมไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย นัดแรกจะลงสนามพบกับตุรกีในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา เวลา สิบแปด นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ก็ติดตามส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยกันเยอะๆนะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ